วันนี้ PST Marketing มาที่มหาชัยเมืองใหม่ โดยคุณสิทธิชัย ซึ่งสั่งซื้อเครื่องอบผ้าในระบบ commercial หรือเป็นเครื่องอบผ้าเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ ที่มีข้อดีก็คือราคาถูกแต่อบผ้าได้เร็วเทียบเท่ากับเครื่องอุตสาหกรรม พร้อมกันนั้นก็ได้สั่งซื้อเครื่องซักผ้าขนาด สิบเจ็ด กิโลกรัมเป็นแบบฝาบน และ สิบสาม กิโลกรัม เนื่องจากพื้นที่ในสถานที่แห่งนี้ คนจะซักผ้าเยอะจำเป็นต้องใช้ฝาบน จะต้องเลือกเครื่องให้เหมาะสมกับแต่ละสถานที่สถานที่แห่งนี้เหมาะกับเครื่องซักผ้าแบบฝาบน เรามาดูเครื่องนี้เป็นเครื่องซักผ้าฝาบนขนาด สิบสาม กิโลกรัม ไม่ว่าจะเปิดฝาอยู่หรือปิดฝาอยู่ก็สามารถที่จะสแกนได้ ซึ่งในกรณีนี้เราเปิดฝาเอาไว้แล้วหยอดเหรียญหรือสแกน เมื่อสแกนเสร็จแล้วปิดฝาลงไป เครื่องจะสามารถทำงานได้เองโดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆ ขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่ ถังข้างในจะต้องหมุน เพราะว่ามันซักอยู่ ขณะที่เครื่องทำงานถังในจะหมุนอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเปิดฝาเครื่องซักผ้าขึ้นมา ถังที่หมุนอยู่จะต้องหยุดเพื่อป้องกันอันตราย ในกรณีที่คนเขายื่นมือลงไป ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดฝาขึ้น ถังในจะต้องหยุด และที่หน้าปัดเครื่องซักผ้าจะขึ้นคำว่า ดี อี และที่สำคัญที่กล่องหยอดเหรียญก็ขึ้น ดี อี ด้วย เมื่อเราปิดฝาลง เครื่องจะทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่จำเป็นต้องกดปุ่มใดๆ ตอนนี้เราจะเห็นว่าหน้าปัดเครื่องซักผ้ากำลังเริ่มต้นทำงานต่อ และกล่องหยอดเหรียญก็กำลังทำงานต่อเนื่อง ถ้ามีคนไปเปิดซ้ำอีกนะครับ ขณะนี้ถังกำลังหมุนอยู่ ถ้าเราเปิดฝาปุ๊บ ถังในจะหยุดทันที และขึ้น ดี อี ที่กล่องหยอดเหรียญก็จะขึ้น ดี อี เหมือนเดิม ถ้าปิดฝาลงไปปั๊บ เครื่องจะทำงานต่อเนื่องโดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆ ข้อดีก็คือคนที่ไม่รู้เรื่องเลยจะเปิดฝาอยู่แล้วสแกนหรือหยอดเหรียญ เมื่อปิดฝาลงเครื่องทำงานได้เอง ขณะซักอยู่ถ้าเปิดฝาถังในจะต้องหยุดเพื่อป้องกันอันตรายตามที่กล่าวไว้แล้ว และเมื่อปิดฝาลงเครื่องจะทำงานต่อเนื่อง เครื่องนี้ก็เหมือนกัน และเครื่องนี้ก็เหมือนกัน ซึ่งทั้งสี่เครื่องนี้สามารถที่จะหยอดเหรียญได้ทั้งเหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และสิบบาท คละกันให้ได้ราคาตามที่กำหนดเอาไว้ ที่ตรงนี้เป็นตัวสแกน QR code เรามาดูใกล้ๆนะครับ ถ้าหากว่าเราสัมผัสที่ตัวราคาเช่นตัวนี้ สามสิบ บาท เมื่อเราแตะลงไปปั๊บ จะปรากฏเป็น QR code เราก็เอาโทรศัพท์มือถือมาสแกน และเครื่องก็จะทำงานได้เอง ข้อดีของ QR code ของ PST Marketing ก็คือมีระบบที่ให้ใช้งานโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆ แล้วก็ยังมีระบบอื่นๆ ให้ท่านเลือกตามความเหมาะสมของแต่ละสถานที่และแต่ละองค์กรนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นเครื่องขนาด สิบเจ็ด กิโลกรัมฝาบนแบบสแกนจ่ายด้วย QR code และหยอดได้ทุกเหรียญ ซึ่งเมื่อเราสัมผัสที่ตัว QR code ก็จะปรากฏ QR code ให้เราสแกนจ่ายได้ ถัดมาที่เป็นไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้ก็คือเครื่องอบผ้าขนาดใหญ่รุ่น สิบเจ็ด กิโล แต่รุ่นนี้ช่างชอบเรียกว่า สิบแปด กิโล เป็นเครื่องอบผ้าเชิงพาณิชย์ที่จะอบผ้าได้เร็ว ทดลองอบผ้านวม สองสาม ผืนให้แห้งได้ภายใน สามสิบ นาที โดยที่มีกล่องหยอดเหรียญสามารถหยอดได้ทั้งเหรียญ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท และ สิบ บาทคละกัน ที่หน้าปัด QR code จะมีราคาให้เลือกที่ความร้อนสูงสุดเป็นราคาที่หนึ่ง ที่ความร้อนระดับที่สองก็จะเป็น ห้าสิบ บาทสำหรับตัว สิบ บาทสำหรับการสแกนต่อเวลาได้ตามที่ต้องการ เราสแกนครั้งแรกสมมุติ หกสิบ บาทไปแล้ว เราต้องการสแกนต่อเวลาอีก สิบ บาท หรืออีกกี่บาทก็ได้ตามที่เราต้องการ เครื่องจะทำงานได้เองโดยไม่ต้องมาเลือกฟังก์ชันใดๆที่นี่ เพราะเลือกจากการกดราคาจากที่นี่แล้ว เพราะเลือกราคาและเลือกฟังก์ชันการทำงานจากการสแกนจ่ายแล้ว เราเพียงกดปุ่มสตาร์ทเครื่องก็จะทำงานได้ QR code ของเรานั้นไม่จำเป็นต้องติดเน็ตบ้านเพราะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ ในสถานที่แห่งนี้คุณสิทธิชัยติดเป็นซิมเน็ตรายปี ซึ่งเสียค่าบริการปีละไม่กี่สตางค์เป็นหลักพัน ถ้าถัวเฉลี่ยทั้ง สิบสอง เดือนไม่กี่สตางค์ใช้ตัวเดียวกันกระจายให้กับเครื่องซักผ้า QR code จะกี่สิบเครื่องก็สามารถทำได้ ตอนนี้เครื่องก็สมบูรณ์แบบเมื่อซักผ้าจากเครื่องซักผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาอบผ้าด้วยเครื่องอบผ้าเชิงพาณิชย์จะอบได้ในเวลาที่เร็ว ลงทุนไม่ต้องมาก แต่ได้ผลตอบแทนคืนเร็ว สนใจติดต่อสอบถามและพูดคุยกับผมได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ผมยินดีให้ข้อมูล ข้อมูลมีหลายด้าน ข้อมูลการหาพื้นที่ ข้อมูลการหาชนิดของเครื่องที่เหมาะกับสถานที่แต่ละสถานที่ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเครื่อง ข้อมูลทางด้านการลงทุน ข้อมูลทางด้านผลตอบแทนและระยะเวลาที่จะได้ทุนคืน ยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาสำหรับท่านที่ต้องการ โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แล้วโทรไปคุยกับผมนะครับ